วันนี้จะพามากินลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนสุกมีประโยชน์มากๆ พูดถึงต้นหม่อน ต้นหม่อนใบก็เป็นชาหม่อนได้ แก้ความดันนะคะ ลูกหม่อนก็กินบำรุงสายตาค่ะ บำรุงผิว วันนี้มาบ้านพี่สาวแล้วเขาปลูกแล้วเขากินไม่เป็นนะคะ เขากินลูกไม่เป็นหรือเขาไม่อยากกินนะคะ วันนี้จะพามาชิมเยอะแยะมากมายเลย มีทุกกิ่งเลยค่ะทุกคน มีทุกกิ่งเลย อร่อยมากๆมันสุกค่ะ อยากให้เห็นเยอะมากมาก ดูสิคะ ไม่มีกิ่งไหนไม่มีนะคะ ไม่มีกิ่งไหนไม่มีลูก เยอะมากๆ แล้วไม่มีคนกินด้วยนะ โอ้โห สุดยอดยอด สุดยอดมาก ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บแฮง แซ่บหลาย แซ่บแฮง แซ่บหลาย อร่อยมาก มันสุกบำรุงสายตา มันไร้สารด้วย แซ่บหลาย ไม่มีกิ่งไหนไม่มี แซ่บแฮง ไร้สารด้วยนะคะ อร่อยมาก บำรุงสายตาอย่างดี มีแต่ลูกสุกๆเลย ไหนร้อนๆ ไม่มีไหนกินเลย ไม่มี เต็มเลย ใบก็มีประโยชน์มากๆ เยอะแยะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งปี สุดยอดเลย นะคะ ไม่มีกิ่งไหนไม่มี เยอะแยะเลยทุกคน ต้นเขาลงสาย10 ปีแล้วอ่ะ ออกดอก เยอะ ใบก็เยอะ ลูกก็เยอะ ต้นเขาหลายปีแล้ว เป็นผลไม้บ้านๆที่มีประโยชน์มาก ใบก็แก้ความดัน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ บำรุงผิว เขาก็อยู่ในหนึ่งตระกูลเบอร์รี่ ไร้สาร อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย ลูกใหญ่ๆ